คุณผู้ชมค่ะหน้าร้อนแบบนี้นะคะ มาเตือนภัยเรื่องของท้องร่วงค่ะล่าสุดจังหวัดลำปางนะคะ
ครับ
พบผู้ป่วยมีอาการท้องร่วงกว่า 3,000 ราย ที่สำคัญนะคะไม่ได้พบเป็นกลุ่มก้อนก็คือพบแบบกระจาย
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าอากาศร้อนส่งผลให้อาหารบูดเสียง่าย
ครับ
และอาจจะทำให้เราเนี่ยท้องเสียท้องร่วงได้คุณผู้ชมต้องระวังด้วยค่ะ
อืม ครับ ช่วงนี้คนเป็นกันเยอะนะครับนอกจากลำปางก็เห็นว่าหลายพื้นที่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมครับเรื่องของอากาศร้อนช่วงนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ29
ใช่
เมษายนต่อเนื่องจนถึง 1 พฤษภาคมนี้ระมัดระวังฝนหนักลมแรงลูกเห็บตกแล้วก็ฟ้าผ่าได้ในหลายจุดหลายพื้นที่ระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศนะครับภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางตอนบนต้องระมัดระวังครับ
ใช่ค่ะ ด้วยความห่วงใยจากโมโนข่าวเช้าค่ะ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac 5ราคาเดียว รีบสมัครนะ